สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง พิมพ์เจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Watch จับตาทองเนื้อเจ้า ปกติแล้วเนี่ยช่วงวันหยุดยาวตลาดการเงินมันจะเงียบๆเหงาๆใช่ไหมเจ้า แต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมีปริศนาใหญ่เกิดขึ้นชนิดที่ว่าต้องขมวดคิ้วกันเลยเจ้า คือมันน่าแปลกใจขนาดเลยเจ้า ลองคิดดูนะ ในช่วงที่เศรษฐกิจมันดูเสี่ยงๆไม่แน่นอนเนี่ย ทองคำกับเงินที่เปรียบเหมือนหลุมหลบภัยชั้นดีของนักลงทุน ราคามันควรจะพุ่งขึ้นสิเจ้า แต่ที่เกิดขึ้นจริงคืออะหยัง มันกลับดิ่งลงเหวไปเลยเจ้า สวนทางกับตำราทุกเล่มที่เคยอ่านมาเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เจ้า
คำถามเนี่ยแหละเจ้าที่วันนี้เราจะมาแกะรอยหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ไปเริ่มสืบสวนพร้อมกันเลยเจ้า
และนี่คือเบาะแสชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยเจ้า ห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ตัวเลขมันเยอะจนนึกภาพไม่ออกเลยใช่ไหมเจ้า เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยถูก Fed หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยอัดฉีดเข้าระบบภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงของบ่ายวันเดียวเท่านั้นนะเจ้า
พอออกมาทำเป็นกราฟแล้ว โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยเจ้า แท่งซ้ายมือคือวันปกติทั่วไปนะ อาจจะมีเงินหมุนเวียนนิดๆหน่อยๆพันสองพันล้าน แต่พอหันมาดูแท่งขวา อือหือ มันพุ่งขึ้นไปแบบน่าตกใจเลยเจ้า ความแตกต่างระดับนี้มันบอกเราได้คำเดียวเลยว่า มีบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรง นี่มันคือการแทรกแซงระดับวิกฤตที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเลย นะเจ้า ครั้งล่าสุดก็โน่นเลยตอนปี สองพันแปด
ถ้าจะอธิบายแบบบ้านๆนะเจ้า ตลาดรีโปเนี่ยมันก็เหมือนโรงรับจำนำไฮโซของพวกธนาคารนั่นแหละเจ้า เวลาธนาคารไหนร้อนเงิน ต้องการเงินสดด่วนๆ ก็จะเอาของดีๆที่มีอยู่อย่างพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไปจำนำไว้ ซึ่งการที่ธนาคารหลาย ๆ แห่งแห่กันไปที่นี่พร้อม ๆ กันเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า มีบางที่กำลังจะขาดเงินสดอย่างรุนแรงแล้วเจ้า
แล้วคำถามต่อมาก็คือทำไมถึงต้องร้อนเงินกันขนาดนั้นล่ะเจ้า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ธนาคารยักษ์ใหญ่ต้องวิ่งวุ่นหาเงินสดกันอย่างเร่งด่วนขนาดนี้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะเจ้า
ในวงการนี้เนี่ยมันมีคำหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยเจ้า เขาเรียกว่า margin call เปรียบไปก็เหมือนเจ้าหนี้โทรมาทวงเงินแบบด่วนจีเลยเจ้า บอกว่า เฮ้ หลักประกันที่คุณวางไว้มันไม่พอแล้วนะ ต้องหาเงินมาเติมเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าเราหามาไม่ได้ล่ะ ก็จบเลยเจ้า เขาจะเทขายสินทรัพย์ทุกอย่างในพอร์ตของเราทิ้งทันที
จากข้อมูลที่ไปสืบค้นมานะเจ้า ผู้ต้องสงสัยหลักในเรื่องนี้ก็คือธนาคารยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลหะมีค่าโดยตรงเลย ว่ากันว่าธนาคารนี้เนี่ยเขาไปเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่า ราคาทองจะตก แต่ปรากฏว่าตลาดไม่เป็นใจเจ้า ราคาทองมันพุ่งสวนทางขึ้นไปซะงั้นทำให้ขาดทุนมหาศาลเลย
แล้วมันก็กลายเป็นโดมิโนที่ล้มต่อต่อกันไปเป็นทอดๆเลยเจ้า
เริ่มจากธนาคารเดียวที่เดิมพันพลาด โดนบังคับเทขายสินทรัพย์ล็อตใหญ่ออกมา การเทขายครั้งนี้ก็เลยทำให้ราคาทองในตลาดร่วงหนัก พอราคาร่วงหนัก มันก็ไปจุดชนวนให้ธนาคารอื่นๆ ที่ถือทองคำอยู่โดน margin call ตามไปด้วย จนกลายเป็นหายนะที่ลุกลามไปทั่วเลยเจ้า แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเดิมพันที่ผิดพลาดของธนาคารเดียว พอเราไขปริศนาเบื้องต้นได้ เราจะเห็นเลยว่าเรื่องราวมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยเจ้า ปัญหาของธนาคารเดียวนี้เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ที่ข้างใต้มันซ่อนปัญหาระดับโครงสร้างของระบบการเงินทั้งหมดเอาไว้เลย ลองดูสัญญาณเตือนภัยอื่นๆนี่สิเจ้า แต่ละอย่างก็น่ากังวลอยู่แล้วนะ พอมารวมกัน โอ้โห เงินสำรองธนาคารก็น้อยลงไปอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปี ตลาดกู้ยืมเงินก็วุ่นวายปั่นป่วน แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ขนาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ว่าแน่ๆ ยังหาคนซื้อยากเลยเจ้า มันบอกว่าระบบการเงินกำลังตึงเครียดถึงขีดสุดแล้ว ไทม์ไลน์นี้สำคัญมาก ๆ เลยเจ้า แค่ต้นเดือนธันวาคม Fed ยังประกาศว่าจะดึงเงินออกจากระบบอยู่เลย แต่พอเวลาผ่านไปไม่ถึง สาม อาทิตย์ กลับต้องกลับลำแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อัดเงินก้อนมหึมากลับเข้าไปแทน มันบอกเราว่าระบบนี้มันเปราะบางมาก ๆ จนยืนด้วยตัวเองได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยเจ้า เรื่องนี้มันก็มีมุมขำๆอยู่นะเจ้า คือ Fed เนี่ยเขาเรียกสิ่งที่ตัวเองทำแบบสวยหรูว่าการบริหารจัดการเงินสำรอง แต่บรรดานักวิเคราะห์เขาบอกว่า โอ้ย นี่มันพิมพ์เงินชัดๆเลย แค่พยายามหาชื่อเรียกใหม่แบบเนียนๆ เพื่อไม่ให้คนตกใจเท่านั้นเองเจ้า คำพูดนี้อธิบายภาพได้ชัดเจนมากๆเลยเจ้า คือระบบการเงินมันอยู่ได้ด้วยการอัดฉีดเงินตลอดเวลา พอหยุดปุ๊บ ก็เกิดอาการช็อกปั๊บ มันอ่อนแอเกินกว่าที่จะยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว และการที่รัฐบาลต้องเข้าไปอุ้มแบบนี้บ่อยๆ มันก็มีผลเสียระยะยาวนะเจ้า เขาเรียกกันว่า moral hazard หรือภาวะภัยทางศีลธรรม มันเหมือนกับการสอนให้ธนาคารกล้าเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนลูกคุณหนูที่ขับรถชนกี่ครั้งก็ได้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวพ่อแม่ก็ซื้อคันใหม่ให้ ยังไงก็มีคนมาช่วยอยู่ดีเจ้า และนี่คือทฤษฎีที่เผ็ดร้อนที่สุดจากแหล่งข้อมูลเลยเจ้า เขาตั้งข้อสงสัยว่า หรือจริง ๆ แล้วนี่จะไม่ใช่แค่การกู้วิกฤต แต่เป็นการแทรกแซงตลาดอย่างจงใจ เพื่อกดราคาทองคำไม่ให้สูงเกินไป และเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของคนที่มีต่อระบบการเงินในปัจจุบันเอาไว้ ที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ มีข้อมูลว่าตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังแอบตุนทองคำกันยกใหญ่เลยเจ้า มันเหมือนกับว่าแม้แต่คนคุมเกมเอง ก็ยังไม่เชื่อมั่นในระบบเงินกระดาษที่ตัวเองบริหารอยู่เลย แล้วเราในฐานะคนธรรมดาจะเชื่ออะไรได้ล่ะเจ้า สุดท้ายนี้คำถามที่ยังค้างคาใจพวกเราทุกคนก็คือ ระบบการเงินที่เราอยู่กันทุกวันนี้ มันใหญ่เกินกว่าจะปล่อยให้ล้มได้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันอาจจะใหญ่เกินกว่าที่เราจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้อีกต่อไปแล้วกันแน่เจ้า แล้วทุกคนละเจ้าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นจะใดกันแน่ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนอะเจ้า ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Gold Watch จับตาทองไว้ด้วยนะเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า